ทำไมชาว venezuela ถึงออกมาฉลองเมื่อประธานาธิบดีมาดูโรถูกบุกจับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน วันนี้มีข่าวรายงานจากเพจ Facebook ชื่อ The Wild Chronicles ประวัติศาสตร์ ข่าวต่างประเทศ ท่องเที่ยวที่แปลก เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2026 ปฏิบัติการสายฟ้าแลบของสหรัฐในการบุกจับกลุ่มนิโคลัส มาดูโร ประธานาธิบดี venezuela เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2026 ไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน หากแต่เป็นผลสะสมจากความขัดแย้งยาวนานกว่า 10 ปี ทั้งด้านอุดมการณ์ การเมือง เศรษฐกิจ พลังงาน และข้อกล่าวหาค้ายาเสพติดข้ามชาติ มาดูโรขึ้นสู่อำนาจตั้งแต่ปี 2013 ในฐานะผู้สืบทอดแนวคิดการปฏิวัติโบลิวาร์ของอูโก ชาเวส เดินหน้านโยบายสังคมนิยมและชาตินิยมอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการยึดกิจการน้ำมันคืนจากต่างชาติ และควบคุมราคาเพื่อเอื้อประชาชน แม้ได้รับความนิยมในช่วงแรก แต่กลับสร้างความไม่พอใจให้สหรัฐและนักลงทุนต่างชาติอย่างรุนแรง ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาน้ำมันเกือบทั้งหมดทำให้ venezuela ทรุดหนักหลังราคาน้ำมันดิ่งในปี 2014 ประเทศเผชิญเงินเฟ้อรุนแรง การขาดแคลนอาหารและยา ประชาชนอพยพออกนอกประเทศกว่า 5 ล้านคน ขณะที่การประท้วงถูกปราบปรามอย่างรุนแรง จนสหรัฐใช้มาตรการคว่ำบาตรเต็มรูปแบบตั้งแต่ปี 2017 สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเมื่อมาดูโรไม่ยอมลงจากอำนาจ หันไปพึ่งรัสเซียและจีน พร้อมรวบอำนาจรัฐ ยุบสภาฝ่ายค้าน และจัดการเลือกตั้งปี 2018 ที่นานาชาติมองว่าไม่โปร่งใส สหรัฐและพันธมิตรกว่า 50 ประเทศจึงไม่ยอมรับความชอบธรรมของเขา และยกสถานะให้ผู้นำฝ่ายค้านเป็นรักษาการประธานาธิบดีแทน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดในปี 2020 เมื่อสหรัฐตั้งข้อหามาดูโรและพวกพ้องในคดีก่อการร้ายทางยาเสพติด กล่าวหาพัวพันเครือข่ายค้ายา คาเทลเดลอสโซเลส และกลุ่มกบฏฟาร์ก ขณะที่ปัจจัยด้านขุมทรัพย์น้ำมัน ซึ่ง venezuela มีมากที่สุดในโลก ยิ่งทำให้สหรัฐมองว่ามาดูโรเป็นภัยต่ออิทธิพลในภูมิภาค การเลือกตั้งปี 2024 ที่ถูกกล่าวหาว่าโกงอย่างโจ่งแจ้ง และการปราบปรามประชาชนครั้งใหม่ทำให้มาดูโรถูกนานาชาติปฏิเสธความชอบธรรมอีกครั้ง เมื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีในปี 2025 สหรัฐยกระดับแรงกดดัน ทั้งตัดสัมปทานน้ำมัน โดดเดี่ยวทางการค้า เพิ่มค่าหัวมาดูโรเป็น 50 ล้านดอลลาร์ และเปิดปฏิบัติการทางทหาร Southern Spear ท้ายที่สุด ปฏิบัติการลับที่เตรียมมานานกว่าหลายเดือน ถูกเปิดฉากในต้นปี 2026 หน่วยข่าวกราวสหรัฐสามารถจับกุมมาดูโรและภรรยาได้ภายในเวลาเพียง 3 ชั่วโมง และนำตัวขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมในสหรัฐ ปิดฉากผู้นำที่ครองอำนาจมากว่าทศวรรษ และกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของการเมือง venezuela และภูมิรัฐศาสตร์โลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ The Core Story ด้วยนะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย